ไปดูคุณป้ามหาภัยกันบ้างครับอาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอเข้าไปลองเสื้อในห้างดังขโมยทรัพย์สินเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อมือถือถึง 4 เครื่องครับ ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จับนางสาวฉันทนีอายุ 53 ปีหลังขโมย iPad กล้องถ่ายรูปและบัตรเครดิตของผู้เสียหายไปรูดซื้อโทรศัพท์มือถือ 4 เครื่อง ป้ามหาภัยรายนี้สารภาพว่าก่อเหตุครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มกราคมคืออาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายเข้าไปลองเสื้อผ้าก็เลยไปขโมยทรัพย์สินของเขาเอาบัตรเครดิตของผู้เสียหายเนี่ยไปรูดซื้อโทรศัพท์มือถือถึง 4 เครื่องในราคา 50,000 กว่าบาทแล้วก็เอามือถือไปขายต่อที่ห้างดังย่านงามวงวานได้เงินมา10,000 กว่าบาท จึงหนีไปกลับบ้านนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากนั้น 13 มกราคมที่ผ่านมาป้ามหาภัยรายนี้ยังก่อเหตุซ้ำครับไปขโมยกระเป๋าถือภายในห้างย่านบางแคได้เงินไป 4,000 บาท ส่วนสาเหตุอ้างว่าเพราะติดการพนันและต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวครับ